สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงแลง ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายลงมาครับพี่น้องครับ ฟ้าครึ้มทั่วฟ้าเลย หมอกโคนัว มืดโคนัวไปเลยพี่น้อง คิดว่าบ่อยู่ทางฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนลงแล้ว ฝนลงแล้ว ลงมาให้ได้ไต่กบเบิ่งก็ดู แม่นุ้ยเฮ็ดหยังดีดิ
โอ้ย เฮ็ดเพื่อนสาวค่ะ
เฮ็ดเพื่อนสาว
ชำแหละเพื่อนสาว
ชำแหละเพื่อนสาว โอ้ คือขาดชำแหละเพื่อนสาวเนาะ หมูแม่นบ่
หมูจากพี่พรนะคะ
ครับ ขอบคุณ
พี่พร
พี่พร สวีเดนเด้อนะครับ
มื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่น
มื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่น ก็ขอให้พี่พรมีความสุขเนื่องในวันเกิด
เพิ่นเลยเลี้ยง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทอง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่พรเด้อ
รวยแล้วก็รวยอีก
รวยแล้วก็รวยอีก รวยแล้วก็รวยอีก โอ้ สุดยอดเลย เพิ่นก็เลยเลี้ยงหมูครับพี่น้องครับ เลี้ยงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้กินกัน
สองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้วครับนี่
แม่น
โอ้ เพิ่นจะเป็นใจดีใจดีคักซะ หมูบ่น้อยโลเด้อครับตัวนี้
หมูตัวนี้ 100 โล 100 กว่า
หมูตัวนี้ 100 กว่าโล แบ่ง
แบ่งครึ่ง
ครึ่งครับ
บ้านงาน
บ้านงานครับพี่น้องครับ จ้ะ บ้านของผู้คนจัดงานล่ะ
บ้านพ่อใหญ่สุรพล
แม่นครับ อันกระดูกนี่แม่นุ้ยเพิ่นสิตำเอาครับพี่น้องครับ
ใส่ครกไว้ถ้าตำ
เลยเอาใส่ครกไว้เพิ่นสิตำเอาเลย สูตรแม่นุ้ยคือตำเอา เฮ้ย ไม่ยังสั่น
แยกออกซื่อๆ อันนี้เกี๊ยว
<laughs> ตั้งแต่เห็นถิ่มใส่ครกเนาะ โอ้ อันนี้พวกนี้เกี่ยวกันเถอะ
จ้า กล้ามขึ้นแล้ว
<laughs> ฟันออกกล้ามมาครั้งนี้นะ
อาศัยว่าแฮงหลาย
เนาะ เออ
มีเขา
ใส่ว่ามีแฮงหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มอีหลี
เอาจนได้เนาะ
เอาจนได้ แต่ว่าก็สิส่ำนี่แหล้วคิดว่า หันเก่งอีหลี ตกลงมาบ่แม่ ตกลงมาเลยบ่ได้ย้าน
นอนอยู่บ้านดอก
ของอยู่บ้านนะ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs>
บ่สาดเปียกเบิดบ่
ว่าแต่อย่าสาด ว่าแต่อย่าล้มครับพี่น้องครับ ตกมาเลย พูดเลย รถเฮาก็นอนใส่ลาย เลี้ยงใส่ลายเลย รถแห่นี่ เล่นดีหลาย เขาเจ้าขอต่อ เอา 30 เอาชั่วโมงหนึ่ง ไปเต้นอยู่หน้ารถแห่ มันเป็นตาเต้น เสียงมันดังตึบ โอ้ย เสียงดังม่วน ดังม่วนดังแน่นดี พ่อพญาก็ได้ไปยกไม้ยกมืออยู่หน้ารถพี่น้อง <coughs> ฟ้ามันครึ้ม <coughs> มันครึ้มผิดสังเกตพี่น้อง พุ้นไหม มืดอีหลีเด้พุ้นน่ะ บ่เหลือ คิดว่าต้องตกอย่างแฮงเลย นี่คือหม่องสร้างใหม่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิได้เข้าได้อยู่แล้ว นี่เวทีวันที่ 20 ครับพี่น้องครับ วันที่ 20 สาวน้อยปะทะกับน้ำวิหค พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเลย ไลฟ์สดอยู่โดมครับพี่น้อง บัตรเท่าใดก็คือ โอ้ย เบิ่งหันลืมครับ
129 ครับ
129 บาทครับพี่น้องครับ
มามื้อ ก็มื้ออื่นครับ มื้อ
มื้ออื่นงานวัน
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมง
พรุ่งนี้นัดซ้อมบ่ายโมง
พรุ่งนี้นัดซ้อมบ่ายโมง โอ้ ซ้อมใหญ่เต็ม มื้ออื่นนัดซ้อมบ่ายโมงครับพี่น้องครับ ใส่วันที่ 20 ประชันกันเลยกับน้ำวิหค น้ำวิหคก็มาเต็มวงนี่พี่น้อง วันที่ 20 อะ สาวน้อยก็เต็มวงคือกัน ไงกุ๊บละวันเถาะ พี่น้องฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา 129 บาท สอดแจ้งโคโลครับพี่น้องครับ มาฮอดนี่เห็นสาวเสื้อลายนั่งรูดโทรศัพท์อยู่ กำลังขมักเขม้น ลูกสงสัยไปรูดหาแฟนๆ วะ โอ้ย คือบ่ไปเต้นหน้าฮ้านน่ะลูก โอ้ หน้ารถไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาวัดรถครับ
เต้ มาวัดรถว่าซั่น
วัดรถไปติดสติ๊กเกอร์
โอ้
เป็นคีย์บอร์ด
รถคันไหน รถหกล้อเนาะ พูดนะครับ ฟ้ามันมืดขนาดไหนเชียววะ ฟ้ามืดทั่วฟ้าเลยอีนี่ โอ้ ฝนสาดตัวนี้ไหม ฝนสาดเข้ามาพี่น้อง ฝนครับ โอ้ย ถ้าฟ้าแบบนี้ตกนะบ่หยุดง่ายเลยพี่น้องนี่ ตกบ่เซาง่าย โพู้นน่ะ โพู้นน่ะ ฝนตกแนวนี้ก็มีแต่นอนเท่านั้นแหล้วพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดมีงานลำมื้อนี้ก็โอ้ยเต็มที่แหละ เวทีเอาบ่อยู่กับพังละ ลมมันแฮงพี่น้อง ลมแฮง ลมมันก็โชกมาเป็นบานๆ ตามัว วันเว้า เวทีตั้งไว้แล้วเรียบร้อย นี่คือบรรยากาศรอบโดมครับพี่น้องครับ แต่ว่าออกไปข้างนอกบ่ได้ฝนตกแฮง ตกส่ำนี้นี่ นอนดีดีพี่น้อง ว่าแต่อย่าตกแฮงกว่านี้ เสียงรถแห่ยังบึมๆ อยู่พี่น้อง ยังบ่เซาอยู่ โอ้ ปวดโพด จุใจขนาดรถแห่นี่ อันนี้คือเพื่อนคู่ชีพพ่อพญา สำหรับบรรยากาศในช่วงนี้ โอ้ เย็นสบายพี่น้อง ฝนริน ฝนรินมาปล่อยๆ กะเม็ดใหญ่เติบอยู่แล้ววะ สำหรับพี่น้องแฟนคลับ FC วันที่ 20 อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อ 129 บาทครับพี่น้องครับ สองปะทะใหญ่วง สองปะทะวงใหญ่ สองวงใหญ่ปะทะกัน ปะทะกัน บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยเต็มวง นามวิหคเต็มวง วันที่ 20 ลองเบิ่งพี่น้อง ไงกรุ๊ปละมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อ นำบรรยากาศช่วงนี้ฝากพี่ฝากน้องกัน รถแห่ก็แห่อยู่พุ้นละพี่น้อง พ่อพญามาก่อน เพราะว่าบ่ได้ร้องเพลงนำเพิ่น มีแต่ทีมรถแห่เพิ่นร้องกัน ไปแล้วครับพี่น้องครับ